มาทำต้มเปรตปลาไหลกับวัตถุดิบสดๆสวนหลังบ้านกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับมาเอาข่าก่อนเลย แบบสดๆตะไคร้ กอใหญ่มาก ใส่เลยใบมะกรูด ใส่น้ำลงไป ใส่หอมแดงลงไปกระเทียม จากนั้นเรามาเก็บพริกแบบสดๆนี่เอาแบบสดๆขาดต้นเลย จากนั้นใส่เลย ทีเด็ดเลย ล้างครกไปด้วย ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ใส่ปลาไหลลงไปเลย ระหว่างที่รอปลาไหลสุกนะครับนี่เลยเรามาเก็บใบมะขามอ่อนก่อน เราจะเก็บฝักมันไปด้วยนะครับ จากนั้นใส่ฝักมะขามแล้วก็ใบมะขามอ่อนลงไป ว้าว ใส่ขมิ้นผงลงไป รสดีเกลือชูรสใส่ปลาแดกสักหน่อยปิดฝา ทีเด็ดเลยนะครับนี่ เติมวิสกี้ลงไปด้วย ขอเติมคนบ้าง มาตอนนี้ปลาไหลเราก็สุกแล้ว โอ้ ดูครับ โอ้โอ้ ตักเลย เหลืองอ๋อย ปรุงเครื่องด้วยน้ำปลา มะนาวเพิ่มความจี๊ดจ๊าดพริกป่นโรยลงไป โอ้โหจากนั้นโรยด้วยต้นหอมผักชีลงไปฮะเพิ่มความหอม ก่อนจะกินขอแก้ขาวก่อน อ้า ช่ำคอ <laughs> มา โบกใจแท้ โอ้โหสุดยอด เปื่อยๆเลยปลาไหล มา เป่าก่อนน้ำร้อน ร้อนจัดแดดก็ร้อน ปลาไหลก็ร้อน ฝากเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ ทีเด็ดเลย นี่ กระดูกมันอ่อน เนื้อหวานมาก อืม อืม